สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวในช่วงเวลาที่สำคัญมากนะครับ คือช่วงปัจฉิมกาลก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน
ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคงเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายนะคะ โดยเฉพาะความอาลัยอาวรณ์
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอานนทเถระ ท่านเป็นอุปถากใกล้ชิดมาตลอด 25 ปี ท่านก็เกิดความกังวลใจขึ้นมาว่าเอ๊ะ ที่ท่านทุ่มเทปรนนิบัติรับใช้มาเนี่ย มันจะสูญเปล่าหรือเปล่า
อ๋อ เพราะว่าท่านยังไม่ได้บรรลุอรหัตผลใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด
ถูกต้องครับ ท่านก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจ กลัวว่าความดีที่ทำมามันจะไม่พอ
เป็นความรู้สึกที่ บีบคั้นหัวใจเหมือนกันนะคะ สะท้อนความผูกพัน ความทุ่มเท แต่ก็มีความไม่มั่นใจอยู่ลึก
ครับ แต่พระพุทธเจ้าท่านทรงทราบวาระจิต ท่านก็ไม่ได้แค่ปลอบใจนะครับ แต่ทรงให้หลักประกันเลยว่าการกระทำของพระอานนท์เนี่ยไม่สูญเปล่าแน่นอน แล้วก็เพื่อยืนยันคำพูดนี้ให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น
ๆ ท่านก็เลยทรงยกชาดกขึ้นมาเล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทรงยกเรื่องปลาชาดกขึ้นมา เรื่องนี้แหละครับที่เราจะมาลงลึกกันว่าการกระทำที่มาจากศรัทธา แม้จะดูเหมือนทำกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต แล้วก็อาจจะมีแรงจูงใจส่วนตัวปนอยู่บ้างเนี่ย มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดได้ยังไง
ค่ะ การใช้เรื่องเล่าจากอดีตชาติ มาสอนมาให้กำลังใจคนในปัจจุบันแบบนี้ เป็นวิธีการที่แยบคายมากเลยนะคะ มันเชื่อมโยงให้เห็นภาพชัดเจนดี
งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ย้อนไปในอดีตกาลนู้นเลย สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชย์ที่เมืองพาราณสี
ค่ะ พาราณสีนี่เป็นฉากหลังของหลาย ๆ ชาดกเลยนะคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ท่านเกิดเป็นรุกขเทวดา สถิตอยู่ที่ต้นทองกวาวต้นใหญ่ นอกเมืองพาราณสี ซึ่งยุคนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็นิยมบูชาเทวดาตามต้นไม้กันอยู่แล้วนะ หวังโชคลาภอะไรแบบนี้
ก็เป็นความเชื่อพื้นฐานเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นการหาที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความหวังในผลตอบแทนก็เป็นแรงผลักดันสำคัญเหมือนกัน
ทีนี้ก็มีพราหมณ์ยากจนคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในเมือง เห็นคนอื่นเขาบูชาต้นไม้แล้วได้ดิบได้ดี ก็อยากจะลองบ้าง เผื่อจะรวยกับเขาบ้างว่างั้นเถอะ
อือฮึก็มีความหวังนะ
ครับ เขาก็เลยไปเลือกต้นทองกวาวต้นที่พระโพธิสัตว์สถิตอยู่นี่แหละ แล้วก็ลงมือลงแรงเลยนะทำความสะอาดรอบๆโคนต้น ถางหญ้าออกไป ล้อมรั้วไว้สวยงาม โปรยทราย แล้วก็หาดอกไม้ของหอมมาบูชาไม่เคยขาดเลย
ทำทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่บูชานะ ยังมาพูดคุยถามไถ่ทุกสุขกับต้นไม้ทุกวันอีกด้วย
โห แสดงว่ามุ่งมั่นมากแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอจริง ๆ แม้ว่าจุดประสงค์แรกอาจจะเพื่อตัวเองก็ตามนะคะ แต่ความสม่ำเสมอนี่น่าสนใจ
นั่นสิครับ น่าคิดมาก อยู่มาวันหนึ่ง รุกขเทวดา หรือพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ย ก็อยากจะลองใจพราหมณ์ดูสักหน่อย
ค่ะ ทดสอบความตั้งใจจริงว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ ท่านก็เลยจำแลงกายเป็นพราหมณ์แก่ๆคนหนึ่ง เดินเข้าไปทักทายแล้วก็ถามแบบตรงๆเลยว่า นี่ ท่านพราหมณ์ ท่านก็รู้นี่ว่าต้นไม้เนี่ยมันเป็นของไม่มีเจตนา มันไม่ได้ยิน ไม่ได้รับรู้อะไรหรอก อเจตนัง อสุนันตัง ทำไมท่านยังมาเสียเวลาบูชาถามไถ่อยู่ทุกวันล่ะ
โอ้โห เป็นคำถามที่แทงใจดำเลยนะคะ ท้าทายศรัทธาเต็มๆเลย ถ้าเป็นเราๆท่านๆอาจจะแบบ เอ๊ะ เลิกทำดีไหมเนี่ย
<laughs> แต่พราหมณ์คนนี้ไม่เป็นแบบนั้นครับ เขาตอบกลับไปแบบซื่อๆเลยนะ ไม่ปิดบังอะไรเลย
ตอบว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าที่ข้าพเจ้าบูชาเนี่ยก็เพราะเชื่อว่าต้นไม้ใหญ่โตมีชื่อเสียงแบบนี้ ต้องเป็นที่อยู่ของเทพที่มีฤทธิ์แน่ๆภูตะนิวาสรูโป ส่วนที่ข้าพเจ้ามาทำทุกวันๆเนี่ยก็เพราะอยากได้ทรัพย์สินเงินทองนั่นแหละธนสเหตุ
อ้าว ตอบตรงไปตรงมามากเลยนะคะ คือบูชาเพราะเชื่อว่ามีเทพอยู่จริง แล้วก็ยอมรับว่าทำไปเพราะอยากได้ทรัพย์
ใช่ครับ ตรงไปตรงมามากๆ
แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้รุกขเทวดาพอใจในคำตอบนี้คะ ทั้งๆที่ดูเหมือนจะเห็นแก่ตัวนิดๆนะคะ ที่ว่าอยากได้ทรัพย์อะ
ผมว่าก็น่าจะเป็นความซื่อสัตย์ความจริงใจนี่แหละครับ คือถึงแม้จะทำเพราะหวังผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ก็ไม่ได้แสแสร้งไม่ได้โกหกว่าทำไปเพราะศรัทธาอันบริสุทธิ์อย่างเดียว ยอมรับเจตนาตัวเองแบบเปิดเผย
นั่นสินะคะ ความซื่อตรงต่อความรู้สึกตัวเอง แม้จะไม่ใช่เจตนาที่สวยหรู perfect ก็อาจจะมีค่ามากกว่าการแสร้งทำดีก็ได้
ใช่เลยครับ รุกขเทวดาประทับใจมากในความซื่อสัตย์นี้ ก็เลยปรากฏกายที่แท้จริงให้เห็นเลย
พราหมณ์คงตกใจน่าดูนะคะ
ก็น่าจะตกใจปนดีใจนะครับ แล้วรุกขเทวดาก็พูดว่า ความดีที่ท่านทำเนี่ยมันไม่สูญเปล่าหรอก เราเห็นความเพียรของท่าน เราจะให้รางวัล
ให้รางวัลเป็นอะไรคะ
ท่านก็ชี้เป็นที่ขุมทรัพย์ครับ เป็นขุมทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของ ฝังอยู่รอบๆโคนต้นเลียบ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับต้นมะพร้าวอีกทีหนึ่ง แถวนั้นเคยเป็นที่ทำพิธีบูชายัญสมัยก่อน
อ๋อ ก็คือให้รางวัลเป็นทรัพย์สินตามที่พราหมณ์ต้องการจริง แต่ที่น่าสนใจคือท่านไม่ได้ให้พรวิเศษ แต่ชี้ไปที่ทรัพย์ที่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ และตรงนี้รุกขเทวดาก็เหมือนตอกย้ำหลักการสำคัญด้วยนะว่าแบบความกตัญญูรู้คุณ กตัญญูตัง แล้วก็การทำดีต่อสัตบุรุษ สตังสกาเสเนี่ย มันไม่มีทางสูญเปล่าโมขาหรอกนะ
เป็นการยืนยันผลของกรรมดีให้เห็นชัดๆเลยค่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ รุกขเทวดายังใจดีมาก เสนอตัวอีกว่าเดี๋ยวจะเอาทรัพย์เนี่ยไปส่งให้ถึงบ้านเลย พราหมณ์จะได้ไม่ต้องเหนื่อยขุดหาเอง
โห บริการถึงที่เลยนะคะ ทำไมท่านถึงต้องเสนอตัวขนาดนั้นล่ะคะ มีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
อันนี้ก็น่าคิดนะครับ อาจจะแสดงความเมตตาแบบสุดๆ หรืออาจจะอยากให้พราหมณ์ได้รับผลบุญง่ายๆ จะได้มีกำลังใจทำดีต่อไปก็ได้ครับ แล้วก็ยังให้โอวาทปิดท้ายด้วยนะ
ค่ะ ให้โอวาทว่าอะไรคะ
ก็แนะนำว่าพอได้ทรัพย์ไปแล้วเนี่ย ก็ให้นำไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์นะ เอาไปทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล ใช้ชีวิตให้ดี
โอ้โห นี่คือให้มากกว่าทรัพย์สินแล้วนะคะ แต่ให้แนวทางการใช้ชีวิตที่ถูกต้องด้วย เหมือนกับว่าผลของการกระทำดีครั้งนี้ มันไม่ได้มาแค่เงินทอง แต่มาพร้อมกับปัญญาในการใช้ทรัพย์นั้นด้วย ซึ่งอาจจะสำคัญกว่าตัวเงินอีกนะคะ
จริง เชื่อมโยงกลับมาที่ปัจจุบันขณะ
เฉลยว่ายังไงคะ
ท่านตรัสว่า พราหมณ์ในชาตินั้นน่ะ ก็คือพระอานนท์ในชาตินี้นี่เอง ส่วนรุกขเทวดาที่ต้นทองกวาว ก็คือพระองค์เอง พระตถาคต
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากเลยค่ะ ทำให้เห็นเลยว่าการกระทำในอดีตชาติ การดูแลต้นไม้ด้วยความเชื่อและความเพียรของพราหมณ์คนนั้น มันส่งผลมาถึงการอุปถากรับใช้พระพุทธเจ้าของพระอานนท์ในปัจจุบัน
ถูกต้องครับ เป็นการยืนยันให้พระอานนท์มั่นใจว่า การดูแลใกล้ชิดตลอด 25 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันคือการสั่งสมบุญบารมี ไม่ได้สูญเปล่าไปไหนเลย รอแค่เวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง
ค่ะ เป็นการให้กำลังใจที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ แก่นแท้ของเรื่องนี้ที่น่าสนใจก็คือ คุณค่าที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในการกระทำของเรานะคะ การทำอะไรด้วยความตั้งใจ ด้วยความสม่ำเสมอ แล้วก็ด้วยความซื่อสัตย์ แม้ว่าเราจะทำต่อสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีชีวิต หรือแม้ว่าจุดเริ่มต้นอาจจะมีความหวังส่วนตัวปนอยู่บ้าง
อืม ครับ มันก็อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีงาม หรือขุมทรัพย์ในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ชวนให้เรากลับมาลองมองดูชีวิตประจำวันของเรานะคะว่า เอ๊ะ ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันในความสัมพันธ์ต่างๆ เนี่ย มันอาจจะมีคุณค่า หรือมีขุมทรัพย์อะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า ที่เราอาจจะมองข้ามไป เพียงเพราะว่าเรายังไม่เห็นผลตอบแทนที่มันชัดเจนในทันทีทันใดนะคะ